สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวแผน สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ เป็นแผนของทีมชาติโปแลนด์นะ แผนจะเป็นยังไงก็ไปดูกันนะครับ แล้วเราก็จะสอนวิธีทำด้วยนะ ไปดูวิธีทำกันเลยครับ กดเข้าไปที่ user information เลยนะ แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team ต่อไปก็กดอันแรกเลยนะครับ Base Team นะ อันแรกนะครับ กดเข้าไป แล้วก็เลือกอันแรกเหมือนเดิมครับ ยุโรปนะ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับผม ข้างล่างสุดเลยนะนี่เนี่ยครับ National นะครับ ทีมชาติ กดเข้าไป แล้วก็หาทีมชาติโปแลนด์ครับ โปแลนด์นะ นั่นนะครับ อยู่ใกล้ประเทศอังกฤษนะ แล้วก็ติ๊กเข้าไปนะ แล้วก็ตกลงไปเลยครับผม เราจะกลับไปที่หน้าแรกนะครับ หน้าแรกเลยนะ หน้าแรกเลยครับผม แล้วก็กดไปที่ Game Plan ครับ ต่อมากดไปที่รูปโค้ชเลยนะ ไปที่รูปโค้ชแล้วก็กดอันที่สามครับ Change Formation นะ กดเข้าไปแล้วก็กดอันแรกครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษ ครับผมเราก็จะได้แผน สี่หนึ่งสี่หนึ่ง แล้วนะ นี่นะครับ เป็นแผนที่ปียืนต่ำมากๆเลยนะครับ ยืนพอๆกับกองกลางเลยนะ แต่เวลาเล่นจะเป็นยังไงก็ค่อยไปดูกันนะ มูเซล่าผมเล่นไม่ได้นะ ตำแหน่งนี้ผมก็จะเอาตัวอื่นเข้ามาเล่นแทนนะครับ เอาเดมเบเล่นะเข้ามาเล่นแทนมูเซล่านะ นี่นะครับ ผมก็จะได้ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง แบบสมบูรณ์แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปกด rank หาคู่แข่งเล่นกันนะครับ มาดูกันว่าเราจะเจอคู่แข่งแบบไหนนะ ตอนนี้ผมขึ้นดิวิชั่นหนึ่งแล้วนะครับผม เจอสามขีดครับ สามขีดนะ จะเจอทีมอะไร ทีมอะไร ทีมชาติอาเจนนะ ดิวิชั่นสองนะครับผม นี่นะครับแผนผม อาจจะไม่ค่อยเล่นถนัดนะครับ เพราะว่าไม่ชินกับแผนที่ยืนลึกขนาดนี้นะ นี่นะครับทีมเขา สี่หนึ่งสามสอง นะ ปียืนต่ำอยู่ แล้วก็มี เอ็ม เอฟ แล้วก็หน้าคู่นะครับ แผนเขา เขากดพร้อมแล้วนะ ต่อไปเราก็ออกไปกดพร้อมบ้างดีกว่า ไปครับ มาดูกันว่าใครจะเอาชนะได้นะ
Saludos a todos los que se unen a nosotros en lo que esperamos sea una tarde para recordar.
นั่นนี้ จะเป็นเราหรือเป็นเขาครับผม
Ojalá su clima sea trasladado al público en las gradas.
ใครจะได้เคลียร์ก่อนนะครับ มาดูกันเขาได้เคลียร์ก่อนนะ
Nos han dicho que seguramente el estadio esté lleno.
เอ็มบัปเป้เป็นฝ่ายเคลียร์ครับ ส่งมาให้โอเว่นนะ
Y no lo pongo en duda después de escuchar el nivel de decibelios.
เจอคิมิชกระแทกครับ ได้บอลนะ คิมิชจะแทงให้เดมเบ เล่ติดจอคาเซโลมาที่แกเรเบ
Da gusto ver estas cosas cuando nos sentamos a disfrutar de lo que más nos gusta de este deporte,
ล แกเรเบลว่าไง เสียบอลไหม ยังส่งได้แต่ว่าเราดักได้อาราโฮให้กับเดมเบเล่
que siempre consigue engancharnos y traernos de vuelta al asiento.
เดมเบเล่ส่งมาให้กับเคน ส่งติดคิมิชครับ คิมิชว่าไง ส่งมาให้เบล เบลให้ โอเว่นโอเว่นแทงให้เดบรอย
Este es sin dudas uno de los estadios más fáciles de reconocer de este precioso deporte.
เดบรอยจะให้เบล ไม่ได้ ครับ เดมเบเล่ส่งมาให้อาราโฮ
Tiene
ให้กับคิมิช
un color especial.
มาที่เดมเบเล่อีกรอบ เดมเบเล่ให้กับแฮร์รี่เคน
Ya se ha retomado el juego en el
แฮร์รี่ เค นให้กับเอ็มบัปเป้ทันไหม ทัน ส่งให้เดมเบเล่ คืนเฮ้ยส่งให้
Con esta alineación hay un hombre que destaca sobre el resto y es, ojo, eh,
เคนคืน เอ็มบัปเป้กระชากมา กระชากมา
Pavel Nedved.
กระชากมาได้ยิงด้วยซ้าย อือติดเซฟ เสียดาย เจ้าคันเซโลเคลียร์ครับ บอลมาที่เดบรอยแล้ว มาที่โอเว่น โอเว่นให้กับเอ็มบัปเป้มาที่เนตเวด เนตเวดว่าไง เนตเวดผ่านเอเนเดสมา เนตเวดว่าไง เนตเวดเปิดติด แต่บอลยังมาที่เดบรอยยิงติดบล็อกข้างตัวเองนะครับผม ติดเอ็มบัปเป้หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ก็เลยล้ำหน้านะลูกนี้ มาครับ เชสนี่มาให้กับคาเซมิโร่ มาที่บาสโตนี่ส่งให้กับเฮอร์นันเดส เฮอร์นันเดสว่าไง ส่งมาให้เคน เคนให้เปรี่ เปรี่ให้กับคิมมิช คิมมิชแทงให้กับเดมเบเล่ เดมเบเล่หลุดมาทางขวา เดมเบเล่ว่าไง เดมเบเล่เปิดมาให้กับแฮร์รี่เคนมงไม่ถึง เจ้าคันเซโลครับ ส่งมาที่คิมมิช คิมให้เดบรอย มาที่โอเว่นให้กับเอ็มบัปเป้ไปที่โอเว่นอีกรอบ มาที่เจ้าคันเซโล คันเซโลแทงให้กับแกเรเบล แกเรตเบลหลุดมาทางซ้ายเปิด stunning มา บาสโตนี่มงดักไว้ได้สวย คาเซมิโร่ให้กับเอ็มบัปเป้ครับ เอ็มบัปเป้ว่าไง เอ็มบัปเป้เจอกับอาโนส่งไปที่เคน ให้กับคิมมิช คิมมิชแทงให้กับแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนว่าไง แฮร์รี่เคนเปิดมาให้กับเอ็มบัปเป้ยิงปั่นเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม โอ้โห ปั่นด้วยขวาเบาๆนะลูกนี้ เสียบเสาเข้าไปเลยนะ สวยครับ นำไวอีกแล้วนะ
Anda, que no he
ในนาทีที่เท่าไหร่นะครับ
Cada vez lo respeto más.
ยี่สิบแปด นะ
Cómo se mueve la
มาครับ เขาได้เคลียร์
Aquí tenemos otra muestra más.
บอลมาที่เบลครับ เบล เบลทำไง เบลกระชากผ่านไปแล้ว แกเรตเบลว่าไง เปิดไหม เปิด stunning แต่เราเบียดออกไปได้นะลูกนี้
Tienen que perder la
เขาจะเปิดมุมนะครับ เขาได้มุมนะ ใครเป็นคนเปิดอัพ คิมมิช คิมมิชเปิดด้วยขวามา ดักได้ไหม เอาโดนยิงหนึ่งหนึ่งครับจากเดอะบรอยนะ โอ้โห มายังไงเนี่ยลูกนี้ โอ้โห แล้วก็เดอะบรอยเข้ามายิงนะครับ เชสนี่ออกไปปัดไม่ถึงนะ มาครับ โดนยิงไปแล้วหนึ่งหนึ่งนะ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ แฮร์รี่เคนส่งให้กับเซมิโร่ครับ ไปที่อาราโฮ มาที่ฟูลเลอร์ คิมมิช คิมมิชให้กับเปรี่ครับ เปรี่ให้แฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนเสียบอลครับ เดอะบรอยส่งไปให้แกเรเบลให้กับโอเว่น โอเว่นส่งไม่ดีครับ อาราโฮส่งมาที่บาสโทนี่ให้กับเฮอร์นันเดส เฮอร์นันเดสช้าแล้ว เอ็มบัปเป้ตัดบอลได้ส่งให้กับเนตเวด เนตเวดให้กับเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ส่งติดครับ เอาเราไปส่งอะไรอย่างนั้น ฟูลเลอร์ไปบาสโทนี่ เอาเสียบอล
Concentración y eso no puede ser.
กาเลตเบลยังได้ครับ กาเลตเบลเจอบาสโทนี่ บาสโทนี่แย่ไป โอ้โห เสียฟาวนะครับ ไปแย่เขาแล้วก็เสียฟาวเลยนะลูกนี้ บาสโทนี่ เขาจะได้ฟรีคิกครับ ใครจะเป็นคนเตะนะ คิมิชครับ
Del final de la
คิมมิชน่าจะส่งนะ ส่งมาให้กับคันเซโล stunning ติดบล็อกสวย เรายังได้ เคนให้กับเดมเบเล่ เดมเบเล่กระชากจะหลุดแล้ว เดมเบเล่กระชากไป เดมเบเล่ เดมเบเล่ว่าไง เดมเบเล่ เดมเบเล่ อือหือ ไม่ได้เปิดนะ รูเบนดีอาร์ครับได้บอลส่งมาให้แกเรตเบล บอลอยู่ที่คันเซโลส่งมาให้เบลอีกรอบครับ ส่งมาที่เอ็มบัปเป้แล้ว อ้าว แต่ว่าเอ็มบัปเป้ส่งติดเรานะ หมดครึ่งแรกพอดีเลยครับ หนึ่งหนึ่งนะสกอร์
Con alternativas
โอกาสยิงก็พอๆกันครับ สองต่อสองครั้งนะ
esta primera planteamiento.
มาเริ่มครึ่งหลังกันเลยครับ แฮร์รี่เคนได้เขียนนะ
Empate a uno.
บอลมาที่เปรี่ครับ เปรี่ให้กับอาราโฮ อาราโฮให้ฟูลเลอร์ ฟูลเลอร์ให้เดมเบเล่ เดมเบเล่ให้กับคิมิช คิมิชมาให้เดมเบเล่กระชาก กระชากไป กระชากได้เปิดไหมอือหือ เจอเจ้าคันเซโลเบียดนะ บอลมาที่เบล เบลไปที่เดบรอย เดบรอย เดบรอยส่งติดเปรี่ครับ เปรี่ว่าไงม้วนแล้วก็ส่งไปให้ฟูลเลอร์ ฟูลเลอร์ให้แฮร์รี่เคน เคน เคน อือหือ เสียบอลให้กับดิอาร์แต่เรายังได้ เคนว่าไงส่งให้กับเอ็มปาเป้ เอ็มปาเป้เปิดไหม เปิดมาให้กับแฮร์รี่เคนมง โอ้โห เบาเกินนะครับตรงนี้ ซัมเมอร์ ซัมเมอร์เปิดบอลมาให้กับกองหน้า แต่ว่าเราดักได้ บอลมาที่เฮอร์นันเดส เฮอร์นันเดสให้กับเอ็มปาเป้ เอ็มปาเป้ เอ็มปาเป้กระชาก เอ็มปาเป้กระชากผ่านไปแล้ว ส่งมาให้กับเฮอร์นันเดสได้ไหม เฮอร์นันเดสส่งมาให้กับเปรี่ เปรี่ยิงด้วยขวา อือหือ เบาไป ซัมเมอร์เซฟไปได้นะครับ ซัมเมอร์เปิดบอลมาให้กองหน้าครับ แต่เราดักได้ เอาแต่เขายังได้นะครับ บอลมาที่โอเว่น โอเว่นส่งกลับหลังมา ตอนนี้บอลมาที่โอเว่น อ้าว ส่งไม่ดีนะครับ ฝั่งเขา เดมเบเล่ได้บอลให้กับคิมิช คิมิชแทงให้กับเดมเบเล่อีกรอบ เดมเบเล่ว่าไง เดมเบเล่เปิดให้กับแฮร์รี่เคนมง อือหือ ออกนะลูกนี้ เดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่าผมเปิดไม่ค่อยดีนะ เปิดไม่ค่อยแบบตรงคน ไม่ค่อยอยากเปิด stunning ครับ เปิดไม่ค่อยถนัด มาครับ เขาเหมือน pause เกมนะ เรายังไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะยังมีตัวที่ฟิตอยู่นะ เราจะใช้ตัวพวกนี้เล่นไปก่อน ค่อยเปลี่ยนนาทีที่ เจ็ดสิบ กว่า แปดสิบ นะ ซัมเมอร์เปิดบอลครับ เปิดมาข้างหน้านะ ให้กับ เอ่อ ฮาแลนด์นะครับ เขาเปลี่ยนฮาแลนด์เข้ามานะครับ มาที่โยฮันครับแล้วเขาเป็นโยฮันครับกับริชาร์ดสันเข้ามาด้วยนะ เชสนี่ให้กับบาสโตนี่ให้กับคาซิมิโร่ไปที่เฮอร์นันเดส เฮอร์นันเดสให้เปรี่ครับ เปรี่มาที่แฮร์รี่เคนให้กับคิมิช คิมิชว่าไง คิมิชส่ง อือหือ ช้า คันเซโลดักได้ คิมมิชส่งให้กับครับนะครับ แล้วก็ส่งมาที่ริชาร์ลิสันแต่ว่าติเราอาราโฮสวย ฟูลเลอร์ครับตอนนี้ฟูลเลอร์ส่งให้กับคาซิมิโร่ ให้กับคิมมิชมาที่แฮร์รี่เคนเปรี่ครับเปรี่ได้บอลนะ เปรี่ทำไงแทงให้กับเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้กระชากมาเอ็มบัปเป้กระชากมาแล้วก็เปิดด้วยซ้ายให้กับแฮร์รี่เคนเรียบร้อยสองประตูต่อหนึ่งครับผม โอ้โห บทจะได้ก็ง่ายมากนะครับลูกนี้ สองหนึ่งนะครับ ในนาทีที่ เอ่อเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ริชาร์ลิสันส่งมาให้กับทาดิตทาดิตเจอกับฟูลเลอร์ชนครับ โอ้โห ไม่เสียฟาวล์นะ แต่ว่าบอลออก เขาได้ทุ่มนะครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนตัวนะ นี่นะครับ เราจะเอาเดมเบเล่ออกนะ เอาซอนเข้ามาแทนแล้วก็สลับฝั่งกับเอ็มบัปเป้นะ เพราะว่าแบบซอนเล่นฝั่งนั้นไม่ได้นะครับผม เปลี่ยนใครดี อืม แค่นี้นะครับผมไม่เปลี่ยนแหละ เป็นแค่ตัวเดียวพอ มาครับ มาเล่นต่อเลย เขาได้ทุ่มนะ คันเซโลเป็นคนทุ่มครับ ส่งให้กับโยฮันครับ มาที่คันเซโล บอลอยู่ที่ทาดิต แต่ว่าฟูลเลอร์ดักได้ บอลมาที่อาราโฮให้กับฟูลเลอร์
Buena letra. Eso es lo que
ฟูลเลอร์ให้กับอาราโฮอีกรอบครับ อาราโฮเปิดให้กับเปรี่ เปรี่ว่าไง ส่งให้กับแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนพลิกได้ไหม เอาแต่โดนแย่ แต่ว่ายังได้ไหม ได้ครับ แทงให้กับซอน ซอนหลุดมาทางซ้ายแล้วครับ ซอนหลุดมา ซอนหลุดมา ปั่นด้วยขวาเรียบร้อย สามประตูตอนหนึ่งครับผม โอ้โห สวนทีเดียวหายเลยนะครับลูกนี้ ทำสวยนะ แฮร์รี่เคนจ่ายสวยนะครับ ยิงในนาทีที่ แปดสิบห้า นะ มาครับ ริชาร์ลิสันส่งไปที่ทาดิตอีกรอบ ริชาร์ลิสันให้กับคันเซโลให้กับทาดิต ทาดิตว่าไงเจอกับฟูลเลอร์ ทาดิตเปิดติด อือหือเขาน่าจะได้มุมนะลูกนี้ น่าจะติดเราออก มาครับ ใครจะเป็นคนเปิด คิมมิชเหมือนเดิมนะ
Prácticamente la primera pelota
คิมมิชเปิดไป อาโนได้บอล อาโนยิงมา อือหือติดเซฟ บอลออกอีกแล้ว วิ่งสตันนิ่งใส่นะครับ โกเราเซฟได้นะ
totalmente la papeleta a la defensa, ¿eh?
นี่นะครับ มาครับเขาจะได้เปิดมุมอีกรอบ
Tercer saque de
คิมมิช
Y el equipo contrario
คิมมิชว่าไงครับ เมื่อไรจะเปิดนะ รออะไรอยู่หรือเปล่า เล็งคนไว้หรือเปล่านะครับ คิมมิช คิมมิชครับผม คิมมิชเปิดมาแล้วเรียบร้อย ฮาแลนด์มงนะ โอ้โห เสียง่ายมากเลยลูกนี้ โมเตเมอร์ครับ โอ้โห สองประตูต่อสามเลยนะ ฮาแลนด์ครับ ยิงในนาทีที่เก้าสิบนะ มาครับ เปรี่ ทดสี่นาที มาให้อาราโฮครับ บอลมาที่ฟูลเลอร์ให้กับเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ให้ไปที่คิมิช มาที่เอ็มบัปเป้อีกรอบ คิมิชให้กับแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนให้กับเปรี่อืมเสียบอล เขาจะสวนไหมแต่ว่าเราดักได้ อ้าว เรียบร้อยครับผม จบเกม สกอร์อยู่ที่ สาม ประตูต่อ สอง นะครับ ฝั่งเราชนะนะ ไปดูสถิติกันบ้างดีกว่านะครับผม นี่นะครับ ครองบอล ฝั่งเรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ฝั่งเขา สี่สิบ ครับ โอกาสยิงเรา หก ตรงกรอบ ห้า ฝั่งเขา สี่ ตรงกรอบ สี่ นะครับผม การจ่ายบอลของเรา แปดสิบแปด นะ ฝั่งเขา เจ็ดสิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์สำเร็จนะครับ ของเรา แปดสิบสอง ฝั่งเขา ห้าสิบห้า นะ ฝั่งเขาเซฟ สอง ฝั่งเราเซฟ หนึ่ง นะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแผน สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะ ก็สวนกลับดีนะครับ ถ้าใครใช้โค้ชคล็อปก็น่าจะสนุกนะ เพราะว่าผมใช้เป๊ปนะ นักเตะผมมีแต่ position game ก็เลยต้องใช้โค้ชเป๊ปนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ